กระทั่งหนึ่งมาแล้วคุณครูเคียวค่ะ
ยัง
อ่ะเราละ
ยังอยู่ในเรืออยู่
เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับไอโวอ่ะ เอ่อ เอ่อ มองหน้าไปมองหน้ากัน อ่า คิดว่า เขาคงไปไม่ไกลหรอก จอส ขอบคุณมากเลยนะ นี่ เฮ้ย
เฮ้ย อะไรไม่ได้
คุณครูบอกแล้วอย่าไปหา
เยอะเลยก็
ขอบคุณมันทีหลังเราทีมงานเข้าแล้ว ได้ ผมจะ
ไปยิงมัน
ช่วย
ยิงป่าหน้าชะนี
มาแล้วใช่
ก็ยิงมัน นี่ไงเจ็ดโก้ตายดิตายดิตายดินั่นเปียวยิงมันยิงมัน
โอ้ ยิงตกลงไปทายาหมองยี่สิบกล่องก็หายแล้ว
ก็ไม่หายไปหาหมอหมอไม่อยู่ไปหาปู่ปู่นอนตาย
หูเล่นว่าว
เย้ย
รอบจุฬาคิดอะไรเนี่ย ไปคุณครูใช้ยาหน่อย หิว หลังคุณครูหลัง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 
มันอยู่ทางไหนมันอยู่ทางไหน
น้ำมัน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 
เออ เออระเบิดไป เผากระท่อมค้าฝิ่นปิ้งกัญชาใบตัวมั่วน้ำมัน
ฮะ ทำไมคุณเป็นคนอย่างเงี้ย
นี่ไงเผากัญชา เย้ย เอ้ยกระสุนหมดอีกชิบหาย
ไปถังถังถังเอามายิงไม่โดนถังเลยไม่ได้เล่นนานอือ ไม่ได้เล่นนานไม่ได้เล่นนะ
มันอยู่ทางไหนมันอยู่ทางไหน
ป้าจริง
ล่วงไปดิล่วงไปดิโอ้โหมีตัวไอ้นี่ด้วย
เหมือนพวกเธอต้องไปเปิดประตูนะคุณครูขึ้น
ไทคงไรแค่นมา นี่ แล้วเปรี้ยวขึ้นไป เปรี้ยวอ่ากดอะไรขึ้นวะอ๋อกด F เดินไงวะเดินไม่เป็นละ
ดับเบิลยู เอ ส ดี
ดีดีดี ล่วงไปหนู
มันได้เล่นนานโอ้โหดีนะทุกคนมันเปิดมาเออเปิดมาแล้วก็โดนระเบิดเลย
นี่ไง กระสุนปืนกลของเรากระสุน sniper รันเปียวนี่หว่า เดี๋ยวเราเอาให้เอาละเปรี้ยวมาเอากระสุน sniper
โมลโทฟโมลโทฟโมลโทฟ
เออ ถือดีนักมึงโดนไปจ้า
อันนี้ กระสุนปืนสั้นหมดเก็บ
กระสุน มองมอง
<laughs> แกคุณครูก็ คุณครูต้องไปเปิดด้านโน้น
เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเปิดด้านไหน เราเปิดด้านนู้นนะ
มันจะมีสองด้านอ่ะ
โอเคโอเคได้ได้ได้ เอ้ยจำ เย่อ้าว แต่ยังไม่ได้กดเปิดเลย
มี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  เฮ้ยฝั่งนู้นมีกล่องคุณครูขึ้นเรือขึ้นเรือเฮ้ย คอยคอยมามาให้มาให้อายบ้านนะ
นวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา
ยิง
วันจะไปไหมล่ะมีหน้าไป
อย่า อย่าทำร้ายเราเลยจอร์จจอร์จโอ๊ยโอ๊ยจอร์จจอร์จอย่าจอร์จจอร์จอ้าวจอร์จอยู่บนเรือโทษโทษ
เอาชิบหายกระสุนหมดเลยทุกอันเหลือแต่ลูกโม่แล้ว
คุณครูอย่าใช้อันนั้นไง ปืนกล
ปาเด้ ปาเด้ยิงยิง มันล่วงไปแล้วมันก็ตาย มันล่วงแล้วมันก็ตายไปชีวาวันอันเปียว
คนเดี๋ยวเราเอากระสุนพกให้
ดาวดาวดาว
Enemy down
มาตามมามิซึเมะเกลุง
ปูมานี่ก่อน
ไปลงเรือแล้ว
อะ
ไหนไหนแล้วเปียวจะให้อะไร
มันมีกล่องอยู่ตรงเนี้ย
เราเก็บไปแล้ว
คุณครูเอากระสุนปืนกลก่อน
อ่ะมีมีก็เอามาให้เลย
กับกระสุนปืนพกออกไปเดี๋ยวเราใช้ช็อตกัน
ดีมาก ไปลุย
ไปเลยจอร์ด
กระสุนปืนพกเจ็ดนัดเจ็ดโด มันคือกระสุนดีมีออร่าใช่ไหมเลยเปียว โอ้ยใครยิง
เราเอง
เล็งเป้าหมายไว้
ถัง
มันปาระเบิดลงมาด้วยป่ะ เฮ้ยลบ
ระวัง
โอ้โห โอ้ชิบหาย
ระวัง
กระสุนปืนกลกระสุนปืนกล ยิงบอด
มีถังระเบิดเลยลูกกุ้ง
ตายตายดิครับตายดิชิบหายกระสุนหมดอีก เวียนเอ้ย ดี ยิง
ยาคือโมโลทอฟใครสั่งสอนให้จูด
ยิงยิง ยิงยิงยิงเขาเรียกว่ายิงให้เละ เดี๋ยวพ่อยิงให้ล้มเลย โอ้โหเต็มหลัง
ได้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  help me help me
โว้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เออ
โอ้โหแดงเขียวเฮ้ยน้ำสูนไพ่ ประตูอีกแล้ว
ประตูปิดได้เหรอ ไป
ออกมาขึ้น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 สี
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนเผื่อเจอของในนี้มีอะไรบ้าง โอ้กระสุน รันเปียวเอาอะไรไหม นี่กระสุนรันเปียวอ้าวนี่เงินด้วยว่ะ ระวังตัวด้วยรันเปียวเก็บดอกไม้มาผสมยา
ไหนเรามีเล่นเราอยากได้สีแดงอ่ะมันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเอาเดี๋ยวเราไปเอาด้วยเดี๋ยวเราไปเอาด้วย รันเปียวไปเอาก่อนได้เดี๋ยวเราดูแถวแถวนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหม
โอ้ยอุ้ยระวังนะ
เออ
โอ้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 ปืนกลมาจากไหน
ระวังระวังระวังปืนกลมันอยู่ข้างบนไง เออ โอ้โหจุกจุก
ไอ้แม่งยิง
มันไหม้แล้วมันไหม้แล้วมันไหม้แล้ว
พวก แม่งยิงแบบไม่เลิกเลยอ่ะ
ไอคนนี้นี่มันยังไงเนี่ยฮะ ไอคนนี้นี่มันยังไงเนี่ยฮะ
บ้านรวยเหรอ
โอ้ยโดนปาไฟใจเย็นพี่
กระสุนหมด บ้าจริง ที่บ้านรวยกระสุนเหรอลูกบ้านรวยกระสุนเหรอ
บ้า บ้าบ้า กระโดด jumper ทะลุซ่าหาเวลา
เฮ้ยอยู่นั่นไง
โอ้โหมันมียิงหน้าไม้อยู่ข้างบนอีก ไม่ตายไม่จบไม่สิ้น เฮ้ยกระสุนปืนกลพอดีเลยมีห้าสิบนัดด้วย
โอ้
เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนให้ว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหม นันเปียก็หาไปแล้วกันเดี๋ยวเราหายาสมุนไพรให้ด้วย
ได้ได้
ข้างบนน่าจะมีอะไรเพิ่มเติม
บ้าจริงจอร์ซี่ ทำไมพวกเธอถึงยิงปืนกลใส่เราอะว่าอยู่ไม่มีให้หลบ
เฮ้ยมีมีสมุนไพรอีกแล้วแต่ว่าของเต็มเหรอเนี่ย
ตรงนี้มีสะพาย
กระสุนเก็บไม่ได้
ตรงล่างด้านล่างมีตรงนี้
แสดงว่าต้องใช้ยาเลย
ไว้ตรงนี้มีกล่อง
โอเค เก็บกระสุนไม่ได้แล้วกระสุนเต็มแล้ว
ตัง
โอเคงั้นเราต้องเอาปืนพกออกมาใช้ โอเคเฮ้ยได้กระสุน sniper รันเปียวมาตกใจหมดใครถีบประตูมา รันเปียวกระสุนอ่า
แล้วแบบ
shotgun shotgun เอาไป
แอะคุณครูยาแดง
เรายิงมันยิงมันยิงมันเล็งเป้าหมายไอ้ยาโถ
มันมีที่ไหนล่ะ
อ่าแล้วไม่มีอ่ะกำแล้วเราต้องไปทางไหนเนี่ย
เอายาแดงก่อน
อยู่ไหนยาแดง
นี่มันมีสวิตช์สองอันอะกดด้านนู้นกับด้านนี้ กดพร้อมกันเราเก็บยาแดงก่อนจะได้มาฮิว
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรากดด้านนี้ก็ได้รันเปียวไปกดด้านนู้น
โอเค แล้วก็วิ่งเลยไอ้บ่าว
ไอ้ตรงนี้มีกระสุน
เดี๋ยว
shotgun อีกแล้วเก็บไว้ให้รันเปียวอ่ะ ไอมีไรอะ shotgun ดิดเอาไว้ shotgun
โอเคทางนี้เคลียร์
ไปไปไปพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ออกดูว่าใครมา
over here over here รันเปียว
ใจเย็นใจเย็น
shut up เชื่อว่า shut up shut up
ใจเย็นใจเย็น you shut up shut up
เชื่อว่า shut up
โอ้โห ใครใครชื่ออัพ
เย้ย ไม่มีไม่มีมี up and down ว่าออกกำลังกาย
อ๋อเออใช่ออกกำลังกายโอ้ยก็สุ่มปืนสไนหมดแล้ว
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยบินเลาะล่องลอยบนฟ้าท้องนภาถูกบดบัง นี่มันยังไม่ตายมันอยู่เยอะมากเลยมันปีอยู่ไหนเนี่ย
เดินอยู่ เรืออยู่ไหนอะอ๋ออยู่นี่ไงขึ้นเรือ
เรืออยู่นี่เรืออยู่นี่ลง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 
ไอ้หนู
ไปเลยลุงไปเลยเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมันตามมาฆ่าผม
โอเคคราวนี้เราจะไปหาไอวอลกัน
โอเคได้ผมอยากลุย
ลุยเลยไอ้สอง เอ๋
เคโดขับเรือยอชต์
แน่แน่ เอ๋
ยังเรือมันไปแบบช้าๆอยู่
เอา อะไร นึกว่าเลยอะไรอ่ะที่เท่าเอาฟ้าผ่า
เดี๋ยว ขี้เถ้าแห่งฮาเลม
ขึ้นก็ผ่า มัน โอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ยนี่มันเรือในตำนาน
เรืออะไรอ่ะ
เรือยับ
อะ
เจ็ดเรือยับเลย
เฮ้ยนั่นมัน
เฮ้ยมันยิงแล้วมันยิงเรือมันยิงเรือบ้าเอ้ยลบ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 
บ้าไอ้พวกนี้มันเอามาจากไหนกันเนี่ยเราทำอะไรสักอย่างแล้ว
กระโดดเลยกระโดด ชิดชิดเรือหน่อยเฮ้ย มันยิงเรือเละแล้วน่ะ
เราต้องขึ้นไปบนเรือนั่นเนี่ย แป๊บนึงเดี๋ยวพร้อมเลย
อึ้ง ตายแบบโง่ๆ
โดนปืนพกฆ่าตายก็ได้เหรอ เฮ้ เธอทำอะไรกับมัน เธอก็เป็นของเล่นของเอสล่าเลยแหละ ฉันถามอีกรอบหนึ่งนะ เธอทำอะไรกับมัน อ๋อโอเคโอเค ฉันบอกก็ได้ ใช้มันซะ ใช้นี่เหรอ มัน
ดุนดุนของดาร์คเวเดอร์ไม่ใช่นะ
เฮ้ยตวัดตวัดปุ๊บแม่งจะมี Star Wars มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้สองคนนี้ไม่ตายงั้นเหรอ ทำไมมองอย่างนี้เธอขึ้นเปล่าสองคนเป็นยังไงกันแน่ถึงมาถึงที่นี่ แล้วดูเหมือนจะไม่รู้เลย ว่ากำลังพบเจอกับอะไร แล้วก็อ่านไม่ทัน <laughs> แต่ไม่มีใครเลย เหมือนจะเป็นเงินสนับสนุนในการทำทดลองอะไรทุกอย่าง แต่ก็ไม่ต้องใช้จ่ายแล้ว
อืมมันฉีกเข้าไปแล้ว แม่งกลายร่างแน่ๆ
ออกมา เออ
เออตะคริวตะคริวกินคอ โอ้มีตุ่มขึ้นหลัง
เฮ้ยคุณครูอย่าใช้นะเนี่ยเห็นไหม
หด หดพื้นเยอะหดพื้นเยอะเออ
เฮ้ย คุณครูมันอะไรมันนั่นแหละ
จำไม่ได้แล้วสู้ไอ้ตัวนี้ยังไง
ฉันไปถือเหนือกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ฉันหวังที่จะเอ้ยที่ไหนไม่เคยเห็นด้วยซ้ำไป
อืม
เหมือนแบบไม่แบบคาดไม่ถึงแน่ๆว่ามันจะเป็นอะไรอ่ะ
อืม
ประมาณนั้นโอ้โหเรียบเรียงคำแทบไม่ทันหรอก เฮ้ยเขาโดดลงน้ำไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะใครใครรอดโอ้โหแพนนาเคิล
ทำอะไร โอ้ยคุณครูปลาหมึก
เออแพนนาเคิลยืดได้หดได้
อิว
ชาละวัน
โอ้บ้าจริง ฉันจะทำให้การทดสอบนี้มันสุดๆไปเลย
มันล่วงไปแล้วลันเปียว
คุณครูแม่งบอกแล้วอย่าจับปลาหมึกต้องไปที่ ชายแดนไม่ใช่มาไกลๆขนาดนี้
เราทำไง หยิบปืนโคลานปืนโกโคลาน เล็งมันไว้เล็งมันไว้มันอยู่ด้วยมันอยู่ด้วย
ยิงไม่ได้อ่ะเราอยู่ฝั่ง เราต้องพยายาม เข้าใจแล้ว
โอเคเรายิงอยู่เครื่องเราร้อนเครื่องเราร้อน ชิบหายชิบหายระวังระวังมันอาจจะมาด้านข้าง มันโผล่มาแล้วปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกอีหนวดปลาหมึกเนี่ย
อยู่คนละทางกับเราอ่ะ
โผล่มาแล้ว อ้าอ้าอ้า
ยิงจุดอ่อนยิงจุดอ่อน นั่นแหละหายไปแล้วนึง
ยิงตรงไหนยิงตรงไหนอ๋อยิงตรงอ่อนๆมันเนี่ยเหรอโอ้ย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 กด เอฟวี
โอ้
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันโทษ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 
กดทันนะแต่เราหลบหลบไม่ได้
เอฟ วี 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 โอ้โห เจนโด เอฟ วี เอฟ วี อือหือ
อ๋อมันมีเปลี่ยนปืนมาตรงนี้ด้วย
เอฟ วี เอฟวี นี่ไง
โอ้ย
ยิงตรงข้ออ่อนๆไหมเนี่ยเออข้ออ่อนมาหลุดแล้วอันนึงเออหลุดสามอันเลยคราวนี้
มันมีเป็นปืนระเบิดนี่หว่านี้
มา ที่ ของรันเปียวเป็นปืนระเบิดนะดีเลยจำแมวมาก
ฝั่งมันมีสองฝั่งอ่ะ ปืนมันจะมีระเบิดอันนึงปืนกลอันนึง
ของเราเป็นปืนกลเลยเนี่ยปืนติดกล โอ้โหยิงไปยิงไปยิงไปโอ้โหมันเข้ามาใกล้เรือมากอือหือ
บ้าจริงบ้าจริง
เชดโด ให้ยิงระยะประชิดเลยนี่หว่า หนวดแพนด้าขึ้นไม่จะโผล่ใหม่ปะเนี่ย เห็นเลยต้องยิงต้องยิงต้องยิง ยิงไอ้ตรงลูกกระตามันตรงกลางเนี่ย ยิงมันยิงมัน
โอ้โอ้โอ้ชาละวันจับวันชาลี
โห เดี๋ยวเดี๋ยวเจอวันตะวันตาลีระวังโอ้ ลันเปียวข้างหลังเต็มข้อเลย
เพลงมาเลย คุณครูย้ายย้ายย้ายเอ้ยย้ายค่ะอืมเกือบโดน
เอ้ยอ้อ
ระวัง
มาเต็มข้อล่อเต็มมือ
หาต่อเต็มผืนใช้แซมบัส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละเฮ้ยลบโอ้โห
โอ้โห บอกแบบดิจิตอลไหมล่ะคุณ มันอยู่ด้านไหนอะ
มันอยู่ด้านด้านซ้ายด้านซ้ายโอ้โหระวังระวังระวัง
อืม เหยียบ
มันมาแล้วมันมาด้านลันเปียวแล้วลันเปียวยิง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 
ระเบิดไฟเลยไฟโฮ
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
ไฟโฮไฟอยู่ในรู
ไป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  ดีไงยิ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 ง
ไฟ ไฟอยู่ในรูไหมล่ะ
น่ะล่วงล่วงเป็นไงไรหนูเฮ้ยมาแล้วไอ้ข้อเนี่ยข้อเต็มลำเลย เออข้อเต็มลำใช่ไหมเรา
ไฟอยู่รู
ฮะ โอ้โหโคตรโหด
ไฟ
กระโดดฟันดีไงโอ้โหเรียบร้อยมันโผล่มายังมันโผล่มายัง
ไฟอยู่ในรู ยังไงไฟอยู่ในรู
นั่นไงตุ่ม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 ยิงไอ้ตุ่มตุ่มมันเนี่ยไอ้ตุ่มตุ่มแม่งยิงยากเลยนะฮะประเด็นเฮ้ยเฮ้ยยิงให้โดนยิงให้โดนตุ่มตุ่ม
วะ ยิงใส่ปากเฉยเลยไฟอยู่ในรู
ตุ่ม กระสุน เฮ้ยเตะเตะโอ้โหเอะเอะไม่ทันเลยโอ้โห
ตี ระยะประชิดอยากรับลูกไฟในหอก็ดีไฟอยู่ในรู
อยากดูไฟในหอ
คุณครูด้านหลัง
ไหนไหน อ๋อเราเราไปด้านนี้ดีกว่า ไปทีนี้มา
ตู้
มาเลย
เอา มันไม่
มันต้องมาแบบเป็นข้อแน่เลยล่อเต็มลำ นั่นไงว่าแล้ว มาเป็นหนวดเลย หาเอ้ย
ไฟในรูนั่นแหละคุณ
พี่ เอ้ย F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  V V โอ้ยไม่ทันไม่ทันตายตายตายลูกตู ไม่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 อย่าเพิ่งมาตายตรงนี้ จะไปตายตรงนี้นี่ไง
ไอ้งูอย่าเพิ่งตาย
ยิงบอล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 ยิงตรงบ่อปลาบ้านเออ มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
ทางนู้นหรือเปล่า
เอาเฮ้ยมันจับ โอ้โหอ้าปากเลย
ยิงแม่งยิงแม่งเลย
ยิงมันใช่ไหมยิงมันยิงมัน ได้ได้ยิง นี่เลย
ว่าใครสั่งสอนให้อ้าปากมาอย่างนี้
มามามาโผล่มาแบบเป็นตัวอ่อนเลยนะมึง
นะคะ เป็น
นี่ไงนี่ไง
คน มาก
ล่วงล่วงล่วงเป็นไงล่ะ โอ้ยโอ้ยลืมไม่ทันปะโถเอ้ย โอ้อะไรมาตรงนี้วะเนี่ย โอ้ยจุกเลยเจ็บเลยคราวนี้ เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วเฮ้ยโผล่มาตลอดนะอย่าอย่าอย่าโผล่มาเต็มข้อเลย
ผมมาทางหรอก
นี่ไง เออ ระวังระวังรันเปียระวัง เออยิงมันไปยิงมันไป นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมันจะล่วงแล้วมันจะล่วงแล้ว
ระวัง overheat
อ้ายอ้ายเราต้องหลบใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเอดีเอดีอ้ายไม่ทัน ไปเลย
มาแล้ว
ไปไปไประวังระวังระวัง เนี่ยไอ้หนวดปลาหมึกข้อปลาหมึกเดี๋ยวเรายิงข้อปลาหมึกให้แล้วเปียวยิงตัวมันตรงกลางมาเลย เรายิงข้อปลาหมึกให้แตกเลย ดีอะ โอ้โหเวนเอ้ย
คุณมียาไหมใช้เลย
ข้อปลาหมึก ได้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 แป๊บนึงแป๊บนึงขอยิงข้อปลาหมึกก่อนเอาเฮ้ยมันล่วงแล้ว โอ้โหรันเปียวสุดยอดเลย
เฮ้ยเฮ้ยสะบัด
อ่าแดกตัวเองตาย อือหือ
อืมลูกกอก
มาเป็นปรสิตเพื่อนรักเขมือบโลก
นี่
Tell me what you're planning to do.
บอกแผนว่าซ้อนจะทำอะไรอ่ะบ้าเอ้ยเอสล่าฉันคิดว่ายามันจะดีซะอีกอ่ะเอ๊ะฮะเอสล่างั้นเหรอ เฮ้ย
Where is this facility?
รู้ไหมว่าโรงงานมีที่ไหนตอบฉันมา ซะ
Answer me. What is the Ouroboros Project?
รู้ไหมว่าโปรเจกต์อุโรบอลมันคืออะไร บี เอส เอ เอ งั้นเหรอโหพวกเธอมามาสอบคิดว่าจะรู้ทำทุกอย่างได้หรือไงอ่ะ พวกพวกมัน จะเปลี่ยนสมดุลของโลกนี้เปลี่ยนอะไรพูดอะไรกันอ่ะอุโรบอลโปรเจกต์อ่ะ มันช้าไปแล้วที่จะหยุดน่ะโอโรรสมันจะเปลี่ยนทุกๆอย่าง เอ๊ะ
เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
คริส แกกันเหรอคือคริส
What's so funny? How do you know about me?
อะไรถึงตลกอ่ะรู้ได้ไงว่าฉันคือใครอ่ะ โอ้คำตอบจะรออยู่ข้างหน้าอยู่ในถ้ำ ถ้าเธอนายถ้าเธอมีชีวิตรอดออกมาได้แล้วนะ <laughs> การตายก็ไม่แย่เท่าไหร่ แต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไร
โอ้โหโอ้โหยืดได้หดได้ตายเองเปื่อยตายอ่า
เอ๊ะ
ตายทั้งที่ยังเป็นบรสิต
ไอ้นางงนผู้น่าสงสาร เออไงต่อ ต้องไปต่อแล้วสิ อืม โอเค
โอเคฮะก็ถือว่าจบ chapter ที่ไปนะครับ อืมสามทับสามเป็นอะไรที่ยาวนานมากนะครับ อืม โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย